โอเคเราแก้ปัญหาได้แล้วเนาะ อ่ามาค่ะ บนที่กำลังซูมอยู่อัด record ไว้อยู่ อ่ะเด็กๆมาค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้นี้เราทบทวนนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูทบทวนเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับอ่ะเด็กๆเปิดไมค์ไว้ได้นะเผื่อว่าเสียงมันแตกหรืออะไรจะได้บอกคุณครูได้เนาะคุณครูจะได้แก้ไขทันนะคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องอะไร ความหมายของ
คูณค่ะ
เพื่อนบอกเราว่าเป็นการ เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นเมื่อกี้พี่ไผ่บอกคุณครูว่าเพิ่มขึ้น เท่าเท่ากันการเพิ่มขึ้นเท่ากันก็คือการอะไรนั่นเองลูกการบวกเพิ่มนะคะการบวกเพิ่ม นะคะเท่าเท่ากันก็คือเป็นการบวกแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะและการคูณก็ยังมีสมบัติอะไรลูก สมบัติการ สลับที่นะคะ อ่าต่อไป ทศนิยมครูอ้อมถามเด็กๆก่อนทศนิยมกับจำนวนเต็มนี้เป็นจำนวนเดียวกันไหมเหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่ค่ะ
อืมไม่เหมือนนะทศนิยมไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะและทศนิยมมีหน้าตาเป็นยังไงเอออ่ะครูอ้อมยกตัวอย่างจำนวนที่เป็นทศนิยมให้พี่ๆดูนะคะ อ่าจำนวนที่พี่ๆเห็นนะคะมีอะไรที่แตกต่างไปจากจำนวนปกติบ้างมีอะไรที่แตกต่างไป
อืม
มีอะไรที่แตกต่างไปจากจำนวนเต็ม
มีสูตรเข้ามาครับ
อ่ามีจุดเนาะมีจุดอยู่ตรงกลางใช่ไหมอ่าเราดูก่อนเลขแปดอยู่ในหลักอะไรลูกเลขแปด เลขแปดเดี๋ยวครูอ้อม
หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยค่ะ
ครูอ้อม ไว้ก่อนนะครูอ้อมจะปิดอันนี้ไว้ก่อน อ่าไม่ต้องไปสนใจแต่ยังคงจุดไว้อยู่นะครูอ้อมถามว่าเลขแปดอยู่ในหลักอะไร
หลักหน่วยครับ
ใช่เลขแปดอยู่ในหลักหน่วยเลขศูนย์อยู่ในหลักอะไรลูก
หลักสิบครับ
เลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไร
อยู่ในหลักสิบ
สิบครับ
เลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรลูก
สิบค่ะ
หลักร้อยครับ
ร้อยค่ะ
หลักร้อยมาดูที่เลขแปด แปดอยู่ในหลัก หน่วยมีค่าเท่ากับอะไรคะ
หน่วย
แปด
แปด
นั่นก็คือแปดคูณอยู่กับหนึ่งเพราะค่าประจำหลักของหลักหน่วยคือเลข หนึ่ง
แปดครับ
เลขหนึ่งค่าประจำหลักของหลักหน่วยนะคือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาค่าของหลักหน่วย
แปด
ที่เป็นเลขโดดแปดก็คือแปดคูณอยู่กับค่าประจำหลักมีค่าเท่ากับแปด
หลัก
เนาะ
แปด
ต่อไปศูนย์อยู่ในหลักอะไรลูก ศูนย์อยู่ในหลัก
หลักสิบครับ
เลขโดดที่อยู่ในหลักสิบคือเลขศูนย์
สิบ
ค่าประจำหลักของหลักสิบคือเลข สิบ ศูนย์คูณสิบจึงมีค่าเท่ากับ
สิบ
ศูนย์
สิบ ศูนย์ครับ
นะ ต่อไปหนึ่งอยู่ในหลักอะไร
หนึ่งร้อยครับ
หลักร้อยค่า
หนึ่งร้อย
เลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยคือเลขหนึ่ง
หนึ่ง
ค่าประจำหลักคือ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยคูณกันออกมาหนึ่งในหลักร้อยจึงมีค่า
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
เท่ากับหนึ่ง
อืมต่อไป ตัวเลขที่เราเห็น หนึ่งร้อยแปดแล้วมันต่อท้ายด้วยอะไรลูก ต่อท้ายด้วยอะไรลูกจุดทศนิยม
จุด
โยม
อ่าจุดทศนิยมจะเขียนต่อท้ายหลักหน่วยนะคะจะอยู่ต่อท้ายหลักหน่วยนะซึ่งเป็นหลักที่น้อยที่สุดของจำนวนเต็ม หลังจากจุดทศนิยมเราเจอเลขอะไรลูก หก
หลัง
สี่
นิยม
หก
เลขสี่
สี่ นะคะจำนวนที่อยู่ข้างหลังทศนิยม
หกหกสี่ครับ
เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ ทศนิยมเลขหกเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่ หนึ่งเพราะอยู่ตัวแรกที่ต่อจากจุด นะคะเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ในหลัก ส่วนสิบ เราเรียกหก อยู่ในหลัก ส่วนสิบ ทศนิยมจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนเต็มเสมอ นะคะทศนิยมมีค่าน้อยกว่าจำนวนเต็มเสมอหกเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่ในหลักส่วนสิบ เลขโดดคือหกหลักส่วนสิบก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบ คูณกัน ได้เท่ากับเศษหกส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุด หก ต่อไป สี่ตัวที่สอง ส่วนสิบและหกเป็นส่วนสิบและลองเดาซิสี่น่าจะเป็นส่วนอะไร
หน่วยครับ
ฮะสิบต่อจากสิบแล้วเป็นอะไร
ร้อยครับร้อยครับ
เอ อ ส่วนร้อย โน้ตพี่สั่งข้าวให้แล้วเดี๋ยวพี่ไปกับไอ้ปากน้ำเดี๋ยว สี่คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนอะไร
หนึ่งร้อยครับ
ส่วนร้อยเท่ากับเศษสี่ส่วน ร้อยไปส่ง
หนึ่งร้อย
ศูนย์จุดอะไร
สี่ครับ
ศูนย์จุดสี่ได้ไหมส่วนสิบมันเป็น
ไม่ได้ครับ
หกไปแล้วมันต้องเป็นศูนย์นะคะ
ศูนย์จุดสี่ร้อยครับ
อ่าศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เพราะสี่อยู่ตัวที่เท่าไหร่ขึ้นไปดูที่โจทย์สี่อยู่ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สองตัวที่หนึ่งที่สอง
เออสี่ที่สองทีนี้ครูอ้อมจะถามว่าถ้าครูอ้อมเติมข้างหลังเป็นเลขห้า เลขห้าจะอยู่ในหลักส่วนอะไร
พันครับ
เออหลักส่วนพัน มีค่าเท่าไหร่เลขโดดห้าคูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วนอะไร
เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ
เท่ากับ
ห้าส่วน
ห้าส่วนหนึ่งพันครับ
หนึ่ง เวลาเขียนเป็นทศนิยมให้ดูว่าห้ามันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่สามเราก็ใส่ศูนย์จุดเลขห้าต้องอยู่ตัวที่สามเราก็ใส่ไปศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์แล้วก็อะไร ห้า
ห้าครับ
โอเคไหม นี่คือการทบทวนทศนิยมอ่ะต่อไป
โอเคครับ
ต่อไปเราทบทวนทศนิยมละต่อไปครูอ้อมจะบอกว่า เอ๊ะ ครูอ้อมคะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะคูณ เราอยากจะคูณนะ ทศนิยมกับจำนวนเต็มอันนี้เราเรียนไปแล้วนะอันนี้ครูอ้อมทบทวนให้นะทศนิยมกับจำนวน
ครับ
อ่ะดู ทศนิยมเช่นอ่ะ ศูนย์จุดห้า คูณกับสองนั่นหมายความว่าอะไรลูกถ้าเราจะเปลี่ยน
ห้า
การคูณให้มีความสำคัญเป็นการบวกก็คือ
ห้า
ศูนย์จุดห้า
ห้า
บวกกับ
คูณ สอง
บวกกับ
บวกสอง
ศูนย์
เท่ากับสองครับ
ห้า ถูกไหม ศูนย์จุดห้า คูณสองหมายความว่า ศูนย์จุดห้า บวกกันกี่ครั้งบวกกันกี่จำนวน สองจำ
ห้าครั้งครับ
สองจำนวน ศูนย์จุดห้า คูณสองก็ศูนย์จุดห้า
อ๋อ
บวกกันสองจำนวนใช่หรือไม่ ใช่
ได้ครับ
บวกเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันไงจำได้ไหม
ทำได้ครับ
เออ บวกเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันอ้าวทีนี้เอา ศูนย์จุดห้า ไปบวก ศูนย์จุดห้า ก็ตั้งบวกสิ ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า ห้าบวกห้าได้อะไร
สิบครับ
สิบใส่ศูนย์ทดอะไร
ใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
หนึ่งครับ
อ่าบวกทศนิยมหมดละใส่จุด
หนึ่งจุดศูนย์ครับ
จบกันเห็นไหมแล้วก็ได้อะไรคะหนึ่งจุด
หนึ่งจุดศูนย์
เวลาตอบก็ต้องตอบหนึ่งจุด
จุด
ศูนย์
ศูนย์
ตอบหนึ่ง
ศูนย์ครับ
ศูนย์ ตอบหนึ่งจุดศูนย์เท่ากับหนึ่งจุดศูนย์อันนี้ข้อที่หนึ่งนะแสดงว่า ศูนย์จุดห้า คูณสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อไปข้อต่อไป
หนึ่ง
เป็นเอ่อ เอาใหม่ เอาหกคูณด้วย หนึ่งจุดสี่บ้างอ่าหกคูณหนึ่งจุดสี่หมายความว่ายังไง ทีนี้เราจะเอา หนึ่งจุดสี่ ไปบวกกันหกครั้งหรือจะเอาหกมาบวกกัน หนึ่งจุดสี่ ครั้งอะ เขียนยังไงง่าย
เอา เอาหกครับเอาหนึ่ง
เอา หนึ่งจุดสี่ บวกกันกี่จำนวน
หก
เออ บวกกันหกจำนวน บวกกันหกจำนวนเลยอันนี้กี่จำนวนละสี่ ห้าและ หก
หก
หนูก็ต้องไปทำอะไรคะตั้งบวกใช่ไหมหนึ่งจุดสี่บวกหนึ่งจุดสี่บวกหนึ่งจุดสี่เยอะไหม
ครับ อันนั้นมันช้าเกินไปครับ
เออใช่มันช้าเกินไปเราก็เลยทำไมคะ
ต้องแบบ
ตั้งคูณเลย
หก
เอาหนึ่งจุดสี่ไปคูณใครคะ ไปคูณหก
หก
นะคะหกสี่ได้ยี่สิบสี่
หก
ใส่สี่ทด
ยี่สิบสี่ครับ
อ่าหกหนึ่งได้
ใช่ หก
ทด
ได้แปดครับแปดจุดสี่
ทีนี้แหละเราจะใส่จุดทศนิยมยังไง
ใส่ตรงกลางครับ
ใส่ตรงกลางก่อนที่เราจะพิจารณาว่าคำตอบจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหรือกี่ตำแหน่งให้หนูไปดูว่าจำนวนเต็มมีทศนิยมไหม
ไม่มีครับก็ใส่แปดสิบสี่ไปเลยครับ
ไม่มีแสดงว่าหลักของทศนิยมเป็นศูนย์ ตัวคูณหนึ่งจุดสี่มีทศนิยมหนึ่งกี่ตำแหน่ง
มีหนึ่งครับ
หนึ่งตำแหน่ง ก็เอาจำนวนตำแหน่งของตัวตั้งและตัวคูณมารวมกันได้เท่าไหร่ ได้เป็นหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าคำตอบข้อนี้จะต้องตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งคือมีตัวเลขอยู่ข้างหลังจุดทศนิยมเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นโอเคไหมคะนี่คือที่มาของการคูณทศนิยมอ่ะต่อไป
ตัวเดียว
ทีนี้แหละนะคะมันจะมาเข้าสู่ปัญหาของเราแล้วว่าอันเนี้ยมันคูณจำนวนเต็มกับทศนิยมมันตั้งคูณแบบเนี้ยได้อะง่ายๆแต่ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งจะคูณกันยังไงอ่ะมาดู โจทย์ครูอ้อมบอกว่า ข้อที่หนึ่งเลย อ่าสองจุดห้า คูณกับหนึ่งจุดสามเอาเลขง่ายๆอ่าเราตั้งคูณสิ เราจะมีวิธีคูณอย่างไร มีวิธีคูณอย่างไรก็ตั้งคูณเลยค่ะ สองจุดห้า เวลาตั้งคูณครูอ้อมจะบอกว่าตั้งให้หลักเลขมันห่างๆกันนะลูกจะได้ไม่สับสน
ครับ
ตั้งหลักเลขให้ตรงกันเวลาคูณทศนิยมนะเราจะไม่สนใจจุดทศนิยมที่อยู่ตรงกลาง ไม่สน no สน no care นะคะไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวสุดท้ายเด็กๆจะรู้ว่าทำไมครูบอกว่าไม่ต้องซีเรียสอ่ะมา คูณจำนวนแรกเลยอะไรคูณครับ สามไปคูณ
สาม
ได้เท่าไหร่ลูก
ห้า สามคูณห้าได้สิบห้าครับ
ใส่
ใส่ห้าทดหนึ่งครับ
อ่า ทดหนึ่งต่อไป สามไปคูณใช่
สามคูณกับสองครับ
ได้เท่าไหร่
ได้ได้สี่ครับ
สามสอง
สามสอง
หก
หก
หกครับ
หนึ่งเป็น
เจ็ด
เจ็ดครับ
ต่อไป สามคูณไปแล้วเหลืออะไรคะ
หนึ่งคูณห้าครับ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอยู่ในหลักสิบก่อนคูณทำยังไง
ใช้ศูนย์ก่อนครับ
อ่ะโอเคหนึ่งไปคูณห้าได้
ห้าครับ
หนึ่งไปคูณสองได้
ได้สองครับ
จากนั้นเอาทั้งหมดมาทำอะไรกัน
มาบวกกันครับ
อ่ะบวกได้เท่าไหร่บวกที่
บวกกันครับ
บวกได้เท่าไหร่
สองพัน
ห้า
สองพันหนึ่งร้อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกดีๆบวกดีๆบวกบวก เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่
สองพันสองร้อยครับ
เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่
สิบสองครับ
ใส่สองทดหนึ่ง
หนึ่งสามพัน
สองทดหนึ่งเป็น
ห้า
สามสามครับ
สาม
สามทีนี้เรากลับไปดูค่ะ โจทย์เป็นทศนิยมคำตอบต้องเป็นทศนิยมนะคะ กลับไปดู
ครับ
กลับไปดูที่โจทย์ของเราค่ะตัวตั้งทศนิยมกี่ตำแหน่ง
หนึ่ง
ตำแหน่ง
หนึ่งครับ
ตัวคูณทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองครับ
หนึ่ง
ตัวคูณทศนิยมกี่ตำแหน่ง
ไอหนึ่ง
หนึ่งครับ
สองครับ
หนึ่งตำแหน่ง เราจะดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งให้ดูตัวเลขที่อยู่ข้าง
หลังครับ
ข้างหลังสุดนะคะ เห็นไหมนี่มีแค่หนึ่งตัว อันนี้มีแค่หนึ่งตัวเราเรียกว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อตัวตั้งหนึ่งตำแหน่งตัวคูณหนึ่งตำแหน่งเอามารวมกันคำตอบจะได้เป็นสองตำแหน่งเนาะตัวตั้งหนึ่งตำแหน่งดูมือครูอ้อมนะตัวตั้งหนึ่งตำแหน่งตัวคูณหนึ่งตำแหน่งคำตอบรวมเป็น
สอง หนึ่ง สอง
สองครับ
สองตำแหน่งถ้าตัวตั้งสองตำแหน่งตัวคูณหนึ่งตำแหน่งคำตอบเป็น
สามครับ
สามตำแหน่งถ้าตัวตั้งสองตำแหน่งตัวคูณสามตำแหน่งคำตอบเป็น
ห้าครับ
ห้า
อ่า เนี่ยค่ะเป็นวิธีการดูว่าการคูณทศนิยมกับทศนิยมคำตอบเราจะเป็นกี่ตำแหน่งให้เราดู จำนวนนะคะจำนวนนะตัวตั้งหนึ่งตัวคูณหนึ่งคำตอบเป็น
สอง
สองตัวตั้งสองตัวคูณหนึ่งคำตอบเป็น
ครับ
สามครับ
สาม
สามโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบกี่ตำแหน่ง
สองครับ
สองตำแหน่งเรานับไปจะจุดตรงไหนดีที่จะให้คำตอบเนี่ยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราก็นับไปหนึ่งสองใส่อะไรคะ
สอง
จุด
จุดครับ
ใส่จุด
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ สามจุด
สาม
สามจุดสองห้า
จุด สอง
ยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแต่งงนิดหน่อย ใช่ไหมไม่ยากแต่งงนิดหน่อยแต่วันนี้แบบฝึกหัดเราจะทำแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งอ่ะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองนะคะ สี่จุดห้า คูณกับ สองจุดแปดอ่ามา วิธีทำ มันน่าจะหมดเวลาใกล้ๆนี้แหละเด็กๆอ่ะ สี่จุดห้า คูณกับ สองจุดแปด ทีนี้ครูอ้อมจะลองใส่จุดไว้ให้เด็กๆบ้างนะคะแต่นักเรียนไม่ต้องสนใจตรงนี้เนาะอ่ะแปดห้าสี่สิบใส่ศูนย์ทด สี่
สี่
แปดสี่ สามสิบสองทดสองเป็น
หกครับ
สามสิบหกอ่าต่อไปสองอยู่ในหลักสิบใส่ศูนย์ไว้ก่อนสองคูณห้าได้ สิบใส่ศูนย์ทด
สิบครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองคูณสี่ได้แปดทดหนึ่งเป็นเก้า
หนึ่ง แปด เก้าครับ
บวกกัน ศูนย์หกอันนี้ได้เท่าไหร่เก้าบวกสามเป็น สิบสอง
สิบสองครับ
สอง
ตัวตั้งหนึ่งบวกตัวคูณอีกหนึ่งคำตอบเป็นสอง
สอง
สอง
นับไปนับไปหนึ่งสองแล้วใส่ไล่
ครับ หนึ่ง หนึ่ง
จุด
จุด
จุดครับ
เออตอบ สิบสองจุด
หนึ่ง สอง
หกศูนย์เขาบอกให้เราตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สอง
กี่ตำแหน่งสองตำแหน่งนะคะสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็ แค่นี้นะคะสำหรับการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งเนาะยากไหมยากไหม
ไม่
ไม่ยากครับ
ไม่ยากไม่ยากมากไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยอ่ะมาดูกันบ้าน
ยากครับ
มาดูกันบ้านนะ อ่ะดูกันบ้านของเรา นี่ยากไหมยากไหมให้แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย ทำได้ไหม
ว่างครับ
คะ
เอออันแรกทำนะครับ อันแรกตู้ทำนะครับ
อะไรนะ
อันนี้ก็ทำแล้วครับ
นี่ทำแล้วเหรอ
ครับ
ทำแล้วเหรอหนูทำแล้วเหรอ
ทำแล้วครับ
ครูอ้อมเคยให้การบ้านไปแล้วเหรอ
ยังครับ
หมายความว่า แมนทำเองไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือตอนนี้คุณครูแจกให้หนูว่าหนูทำไปแล้วใช่ไหม
ทำอะไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้าหนูทำได้หนูทำแล้วไปเลยไม่เป็นไรแต่ว่าเพื่อนๆเขายังไม่ได้ทำไง
ครับ
โอเคไหมถ้าหนูทำเสร็จแล้วหนูอยากจะให้ครูตรวจหนูถ่ายรูปส่งมาให้ครูอ้อมนะครูอ้อมจะตรวจให้นะ
ครับ
โอเคค่ะใครที่ทำเสร็จแล้วอยากจะส่งการบ้านให้ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูอ้อมนะคะส่งไลน์ส่วนตัวนะย้ำนะส่งไลน์ส่วนตัวแล้วครูอ้อมจะตรวจกลับไปให้ถ้าหนูส่งในไลน์กลุ่มนะเพื่อนๆก็จะทำการบ้านตามหนู โอเคไหมคะลูก นะถ้าเป็นการบ้านแบบนี้ส่งไลน์ส่วนตัวเดี๋ยวครูอ้อมจะส่งกลับไปให้ในไลน์ส่วนตัวเนาะ
ครับ
โอเคไหมคะ
มีครับ
อ่าโอเคนะพี่แมนถ้าใบงานที่สองพี่แมนทำได้พี่แมนทำไปเลยนะลูก
ครับ
ครับโอเคครับ มีใครจะซักถามอะไรครูอ้อมไหมเวลาใกล้หมดแล้ว อ่ะเปิดกล้องด้วยจ้าครูอ้อมจะแคปรูปเนาะครูอ้อมจะแคปหน้าจอคนที่เข้าเรียนวันนี้นะคะ เช็คชื่อนะคะเปิดกล้องด้วยลูก โอเคค่ะเปิดกล้องด้วยค่ะ ใครเอ่ยอันนี้ เด็กๆเวลาเด็กๆเปลี่ยนชื่อในซูมเด็กๆเปลี่ยนเป็นไหมคะเด็กๆเปลี่ยนชื่อเป็นใช่ไหมคะ ทุกครั้งเวลาเข้าเรียนนะขอให้พี่ๆใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงในการเข้าเรียนเนาะ เปลี่ยนชื่อนะคะครั้งต่อไปก็ได้เนาะเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเวลาเข้าเรียนครูอ้อมจะได้เช็คชื่อนะคะ อ่ามาครูอ้อมจะแคปหน้าจอเช็คชื่อนะคะมองกล้องนะลูกอ่ะ โอเค เดี๋ยวครูอ้อมจะส่งเข้าไปให้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะว่าวันนี้ใครเข้าเรียนบ้างเนาะ นะอ่ามีใครจะซักถามอะไรคุณครูไหมคะ
ไม่มีครับ
อ่ามีใครสงสัยอยากถามอะไรไหมเค้กเค้กอยากถามอะไรครูอ้อมไหมลูก บ่ายโมงครึ่ง พี่ๆสะดวกไหมลูกบ่ายโมงครึ่งพี่ๆสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
มีใครไม่สะดวกไหมถ้าเกิดว่าหลังจากนี้แล้วเอ่อพี่ออกจากห้องนี้ไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เอ่อพี่สามารถติดต่อเพื่อนๆได้ตอนบ่ายนะคะบอกให้ให้เพื่อนๆนะคะเข้าเรียนเอ่อเข้าเรียนใน ซูมด้วยเนาะในชั่วโมงของอ่า พี บี แอล เนาะ เอาประมาณสัก บ่ายสองโมงก็ได้สะดวกไหมคะบ่ายสองเนาะ ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าบ่ายสองโมงนะคะเจอกันในชั่วโมง พี บี แอล เตรียมอะไรบ้าง
ต้องเตรียมกระดาษ
อ่ากระดาษ
สี
อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะยางลบดินสอไม้บรรทัดและสีเนาะเดี๋ยวชั่วโมง
แล้วก็สอบปากกา
พี บี แอล เราจะมาเรียนกันตอนบ่ายสองโมงค่ะเดี๋ยวครูอ้อมจะส่งข้อความไปเตือนพี่ๆในไลน์อีกทีนึงนะคะเอาวันนี้ ไม่มีข้อสงสัยอะไรแล้วก็อ่าอย่าลืมเจอกันบ่ายสองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เค้กพบกันบ่ายสองนะคะ
ครับ